สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องลุงสีฟาร์มงัวนะครับเนาะวันนี้ผมก็สิพาเบิ่งรถเขาเกี่ยวเขาครับ ที่อยู่ข้างฟาร์มผมครับอันนี้เป็นฟาร์มผมอยู่หลังนี่ ผมหลอดน้ำปองนี่ว่ากันนี่เขากำลังเกี่ยวเขาอยู่นี่เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งนี่เขาเขาเกี่ยวแล้วเขาก็ดีทิ้งลงนี่เลยเขาทิ้งลงข้างเลยก็บ่แน่ล่ะเขาก็ได้เกี่ยวแต่เม็ดล่ะเออเขาเกี่ยวแต่เม็ดล่ะเม็ดก็อยู่ทั้งอุ้มข้างหลังโอ้บักอย่างไงเลยว่ะตอนนี้ผมก็มาอยู่กับ หมองที่เขาอัน อันนี้นะ อันดำมันอ่ะ เขามาจอดไว้นี่เขาจอดไว้อยู่นี่ ผมจะนั่งในโฮมแล้วผมจะเบิ่งรถเกี่ยวเขาอู้ยังไงวะอันนี้เป็นเขาเฮ็ดขนมปังนะครับ ผมก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นเขาอิหยังเขาบาเล่ก็บ่แน่อาจสิแม่นเขาบาเล่ที่เขาเอาไปเฮ็ดขนมปังนั่นละเอออันนั้นเขาอุ้มโยงเทิงเม็ดเขาแต่ว่าเขาหมู่นี้นี่เป็นตาแยกยากบ่คือข้าวบ้านเราเดะเป็นเม็ดเม็ดดีถ้าข้าวบ้านนี่เป็นแบบเนี้ยถ้าเบิ่งเนี่ยข้าวบ้านเนี่ยเห็นบ่นี่ข้าวบ้านนี่ก็จะเป็นแบบนี้มาแล้วรถคันนี้มาแล้วเลี้ยวแล้วรถผู้นี้ก็เป็นล้อนะครับเนาะเป็นอุ้มคือกันกับบ้านเราล่ะอันนี้ก็ไว้จ่ายข้าวตรงนี้โอ้บักอย่างใหญ่ว่ะบ่รถหมู่นี้บ่สามารถแล่นเทิงท้องถนนได้เพราะว่ามันใหญ่เกินเขาต้องใช้รถบรรทุกอย่างเดียวบ่แม่นสิแล้วแล้วบ่นี่อันนี้เขาเก็บไว้สิแล้วแล้วนี่ฝั่งนั้นก็สิเป็นไร่หอมฝั่งทางนี้อู้ยังไงวะ เกี่ยวเบิดทุกอย่าง ต้นนี้ยังเกี่ยวเบิด บ้านนี้เฮ็ดข้าวปลูกข้าวนี่ใช้น้ำจากฝนอย่างเดียว เขานี่เป๊ะอีหลีเลย บ่มีว่าโอ้แล้งตายบ่มีว่าน้ำบ่มี ปลูกเทื่อแรกเกิดได้ประมาณช่วงหนึ่งฝนก็มาอีกพอแก่ฝนก็มาอีกพอส่ำนั้นล่ะน้ำมาสองเทื่อก็บ่มีท่วมบ่มีโหงเดะแต่ว่าก็ข้าวก็ใหญ่ได้เป็นตาคายแท้วะอยู่ไกลๆพู้นนะครับนั่นเนี่ยอันนี้ก็สิเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะถ้ารอบสุดท้ายเราก็สิได้เห็นเขาเทข้าวนะครับเนาะผมเอารถมาจอดไว้อยู่ไกลๆทางออกนั่นล่ะสิแล้วแล้วนี่เบิ่งทรงนี่เบิ่งทรงประมาณอยู่ยี่สิบกว่าไร่ได้นี่จากนี่เห็นบ่นี่อยากฟังนี่ไปฮอดสุดต้นไม้พู้นแล้วก็มานี่ประมาณยี่สิบไร่ได้อยู่บ่แน่ก็สามสิบพู้นล่ะเบิ่งมันว่างๆเนาะพอแล้วนี่เขาให้ปรับเปลี่ยนเป็นแนวอื่นเป็นบักแตงโมบ่แม่นว่าเฮ็ดซ้ำทุกปีเดะสองสามปีสิเฮ็ดเที่ยหนึ่งข้าวนี่แต่ว่าเขาสิหมุนไปเฮ็ดอยู่ทางอื่นสิแล้วแล้วนี่โอ้แต่มันบ่มีแอร์ก็ง่ายเติบอยู่เด้อนี่ง่ายคักเพราะว่ามันแห้งคักข้าวอันนี้มันแห้งคักเพราะว่าเขาบ่ต้องตากนะเขาก็สิเอาไปเลยเอาไปไปตากอยู่ละมั้งบ่รู้คือกันเดี๋ยวผมสิรอให้เขามาไกลๆแล้วผมค่อยสิถ่ายตอนเขาเทครับผมตอนนี้ก็สิเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับนี่เดี๋ยวมันก็แล่นมานี่ดอกเขาก็จะได้พอดีแล้วมั้งนี่ได้พอดีอุ้มหนึ่งเอาแล้วละเบิ่งเขาแล่นทางนี้ล่ะไงกลุ่มเลยไปเบิ่งรถให้นี่แล้วแล้วนี่มาแล้วกลางไงได้ปะบ่รู้จักกันเด้นี่แต่เบิ่งเขาสิว่าเราบ่บ่ว่าดอกโอ้บักอย่างไงวะอย่างไงวะ เนี่ยเขาจะมาเทมาเทอุ้มแล้วเขายืนอันอันนั้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปทายของอื่น ชโลมชโลม <laughs> ผู้รู้จักกันได้เนี่ยเอามาแล้วครับมาเทแล้วเบิ้งมันยังไงไปทางไหนตัวล้มไงไปทางคุณล่ะมาแล้วพูดหลายอย่างดีอ่ะทอทรงบอกยังไงเลยอ่ะเต็มแล้วถอยหลังไหมโอ้ทางของยางแห้งว่ะดีอยู่ลมมันไปทางหุ่นว่าท่านโอ้ยไงยังไงจอนเดียบอกยังไงเลยจอนเดียนะครับว่ามันจะพอดีบ่นี่เบิ่งแล้วเบิดแล้วเอาเบิดที่เลียมาเตรียมรถนี่ซ้ำไปแล้วไปแล้วไปใส่น้องคันนี้เสร็จแล้วมึงบอกยังไงแล้วรถอ่ะ